อบต.วังหิน เป็น อบต.ชั้น ห้า มีอาณาเขตครอบคลุมพื้นที่ทั้งตำบลวังหิน ประกอบด้วย สิบสาม หมู่บ้านได้แก่ บ้านหนองเจ บ้านบางพง บ้านวังหิน บ้านห้วย บ้านวังเนียง บ้านสวน บ้านด่านปลิง บ้านทุ่งทับควาย บ้านทุ่งอินทนิล บ้านใหม่ บ้านน้ำหัก บ้านใส่ฝ้าย และบ้านน้ำร้อน มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบจุดสิบ ตารางกิโลเมตร อดีต อบต.วังหินตั้งอยู่ที่หมู่ หก ตำบลวังหิน อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช แต่ปัจจุบันได้ย้ายไปอยู่ที่หมู่ สิบสาม ตั้งอยู่ในอุทยานบ่อน้ำร้อน ลักษณะภูมิประเทศ สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบเชิงเขา เป็นระนาบพื้นที่ลุ่ม อาณาเขต ทิศเหนือติดกับตำบลเขาโร อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ทิศใต้ติดกับตำบลบ้านนิคม อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช ทิศตะวันออกติดกับตำบลเขาโร อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช และตำบลควนเมา อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง ทิศตะวันตกติดกับตำบลบ้านนิคม และตำบลบ้านลำนาว อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช